สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นเนื้อหาที่ผมแปลมาจากช่อง ซี เอ็น เอ็น โดยชื่อต้นฉบับของคลิปก็คือ The Universe is about to shock you with favor ชื่อคลิปนี้ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ จักรวาลจะสร้างความตกตะลึงให้กับคุณด้วยความช่วยเหลือสุดพิเศษ เอาละครับเรามาฟังเนื้อหากันดีกว่า จะเป็นอย่างไรถ้าทุกสิ่งที่รู้สึกล่าช้ากลับกลายเป็นความศักดิ์สิทธิ์ จะเป็นอย่างไรถ้าความเงียบงันที่คุณเผชิญอยู่นั้น ไม่ใช่สัญญาณของการถูกลืมแต่เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณกำลังถูกเตรียมพร้อมสำหรับบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่และแม่นยำมากเสียจนการเร่งรีบนั้น มีแต่จะไปทำลายมัน ความช่วยเหลือไม่ได้ประกาศตัวเองเสมอไป บางครั้งมันมาในรูปแบบของการต่อต้าน ห่อหุ้มด้วยความคลุมเครือและซ่อนเร้นอยู่ในความธรรมดา แต่เมื่อมันเผยตัวออกมาในที่สุดมันจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง จักรวาลมีจังหวะการทำงานอันศักดิ์สิทธิ์ มันไม่ได้ทำงานตามความต้องการและไม่ได้ปรับตัวเข้ากับความเร่งรีบของความวิตกกังวลในรูปแบบของมนุษย์ แต่มันกลับเคลื่อนไหวในรูปแบบที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าจะสอดรับกับความคาดหวังของคุณ บางครั้งความช่วยเหลือก็แฝงตัวมาในรูปแบบของการต่อสู้ที่คุณเกือบที่จะยอมแพ้ไปแล้ว และในบางครั้งก่อนที่มันจะมาถึง ชีวิตก็รู้สึกดังก้องไปด้วยความกดดัน และเงียบสงบด้วยคำตอบซึ่งนั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนั่นคือความตึงเครียดที่เกิดขึ้นก่อนที่คุณจะก้าวข้ามมันไปได้ เหมือนที่คุณกำลังรู้สึกว่ามีบางสิ่งกำลังเคลื่อนที่อยู่ภายใต้ผิวน้ำ คุณอาจอธิบายไม่ได้ว่าทำไม แต่ส่วนหนึ่งในตัวคุณกลับรู้สึกว่า มีบางสิ่งกำลังเปลี่ยนไป และไม่ใช่ในแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่มันเกิดขึ้นในแบบทันทีทันใด จักรวาลกำลังจัดเรียงสิ่งต่างๆที่อยู่นอกเหนือการมองเห็นของคุณ มันกำลังพูดชื่อของคุณอยู่ในห้องที่คุณยังไม่ได้เข้าไป สิ่งที่ดูเหมือนยังคงอยู่บนพื้นผิวกำลังเคลื่อนไหวอยู่ข้างใต้แล้ว ความช่วยเหลือกำลังก่อตัวขึ้นและเมื่อมันปรากฏมันจะไม่สมเหตุสมผลกับตรรกะของคุณ แต่มันจะสมเหตุสมผลกับจิตวิญญาณของคุณเท่านั้น มีสาเหตุที่มันเงียบงันไม่ใช่เพราะคุณทำอะไรที่ผิดพลาดแต่เพราะมีสิ่งที่ถูกต้องกำลังถูกพัฒนาอยู่เบื้องหลัง จักรวาลมักจะทำงานด้วยเสียงกระซิบ ไม่ใช่เสียงคำราม มันไม่ได้ติดค้างเสียงดังแก่คุณ เพื่อพิสูจน์ว่ามีความก้าวหน้ากำลังเกิดขึ้น อันที่จริง ความเงียบงัน มักเป็นเสียงของกลยุทธ์ที่ถูกจัดวางไว้ในห้องแห่งการรอคอย ไม่ใช่เพื่อการลงโทษ แต่เพื่อการจัดวางตำแหน่ง ความล่าช้านั้นศักดิ์สิทธิ์ คุณไม่ได้ถูกมองข้าม แต่คุณกำลังถูกจัดวางให้เข้าที่ และเมื่อความช่วยเหลืออันศักดิ์สิทธิ์กำลังเคลื่อนไหว ความเงียบงันมักจะเกิดขึ้นก่อนความตกตะลึงเสมอ ลองนึกภาพเมล็ดพันธุ์ที่ถูกหว่านลงไปในผืนดิน เมื่อมันถูกฝังไว้ มันจะหายไปจากสายตา เมื่อวันเวลาผ่านไป บางครั้งเป็นสัปดาห์ ก็ไม่มีสัญญาณของการเคลื่อนไหวบนพื้นผิวเลย แต่ในพื้นที่อันมืดมิด และเงียบสงบข้างใต้พื้นดิน งานที่แท้จริงกำลังเกิดขึ้น มีการหยั่งรากลึก ระบบต่างๆกำลังแข็งแรงขึ้น และรากฐานสำหรับสิ่งที่กำลังเติบโตได้ถูกสร้างขึ้นมา นี่คือการเตรียมพร้อมในแบบเดียวกับที่จักรวาลทำ เมื่อคุณรู้สึกกำลังจมอยู่ภายใต้ความสงบนิ่ง สิ่งที่ดูเหมือนเป็นความเฉื่อยชา แท้จริงแล้วมันคือการฟักตัว และเมื่อถึงจังหวะที่เหมาะเจาะ สิ่งที่ถูกซ่อนไว้ก็จะผุดขึ้นมา แข็งแกร่งกว่า สมบูรณ์กว่า และกลายเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือคุณอย่างยิ่ง จักรวาลจะซ่อนสิ่งที่มีค่าเอาไว้ จนกว่าจะถึงเวลา เช่นเดียวกับทองคำที่ถูกขุดขึ้นมาจากที่ลึก และเพชรที่ถูกหล่อหลอมขึ้นภายใต้แรงดัน คุณก็กำลังถูกหล่อหลอมให้เป็นสิ่งที่ไม่อาจเร่งรีบได้ ความช่วยเหลือนั้นไม่ใช่อาหารจานด่วน แต่มันคือมื้ออาหารที่ถูกปรุงขึ้นอย่างช้าๆ ในโชคชะตาและความตกตะลึงที่กำลังจะมาถึง อันไม่ได้เกิดด้วยความบังเอิญ แต่มันกำลังก่อตัวขึ้น ทุกคำอธิษฐานที่ไม่ได้รับคำตอบ ทุกช่วงเวลาแห่งความเงียบงัน ทุกความล่าช้า ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการประสานเสียงที่สูงกว่า คุณกำลังถูกทำให้อ่อนตัวลง ในพื้นที่ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นความภาคภูมิใจ ที่ถูกเสริมสร้างขึ้น ในพื้นที่ที่ครั้งหนึ่งเคยมีความสงสัย และเตรียมพร้อม ในพื้นที่ที่ครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยความหวาดกลัว กระบวนการนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นเรื่องง่ายที่จะรู้สึกว่าได้ถูกหลงลืมไป เมื่อไม่มีสัญญาณใดๆ เมื่อคนอื่นดูเหมือนจะก้าวไปข้างหน้า ขณะที่คุณถูกทิ้งไว้ให้อยู่นิ่งๆ แต่ความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กลับไม่ค่อยเข้ามาทางประตูหน้า แต่มันได้แทรกซึมเข้ามาในสถานที่ที่คุณคาดไม่ถึง ความเงียบสงบไม่ใช่การถูกละทิ้ง แต่มันคือความแม่นยำ จักรวาลนั้นกำลังสร้างเส้นเวลาที่ไม่ใช่แค่การอวยพรคุณ แต่เป็นการเจาะจงคุณเอาไว้ คุณไม่ได้พลาดอะไรไป แต่คุณกำลังถูกจองตัวไว้แล้ว การถูกทำให้ล่าช้าไปชั่วขณะนั้น จะไม่เพียงยกระดับคุณ แต่ยังปลุกบางสิ่งที่ลึกล้ำกว่าในตัวคุณขึ้นมาอีกด้วย เพราะความช่วยเหลือไม่ได้มีแค่เพื่อให้มองเห็นได้อย่างชัดเจน แต่มันมีไว้เพื่อวิสัยทัศน์ และวิสัยทัศน์ต้องการความชัดเจน นั่นคือเหตุผลที่บางคนจำเป็นต้องจากไป ทำไมแผนการบางอย่างถึงได้ล้มเหลว ทำไมประตูถึงไม่เปิดออกเมื่อคุณขอร้อง ความเงียบได้ขจัดสิ่งรบกวนออกไป เพื่อทำให้เกิดพื้นที่ว่าง คุณถูกร้องขอให้ลงมือทำอะไรบางอย่าง และจักรวาลกำลังตอบรับในรูปแบบของการจัดฉาก สิ่งที่คุณไม่อาจควบคุมได้ แม้จะพยายามก็ตามที นี่คือความช่วยเหลือที่ไม่เพียงแต่จะทำให้คุณประหลาดใจ แต่มันจะทำให้คุณถ่อมตน เพราะคุณจะรู้โดยไม่ต้องสงสัยเลยว่า นั่นไม่ใช่ฝีมือของคุณ แต่มันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้น อย่าตีความความเงียบผิดไป อย่าสับสนระหว่างความสงบนิ่งกับการหยุดนิ่ง สิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ คือความสงบก่อนที่จะเกิดคลื่น และเมื่อเกิดคลื่นปรากฏออกมา มันจะเป็นไปเพื่อประโยชน์ของคุณโดยเฉพาะ ทันใดนั้นด้วยความรุนแรงและชัดเจน คุณจะไม่ต้องไล่ตามมัน คุณไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลย จักรวาลกำลังจะสร้างความตกตะลึงให้กับคุณ ด้วยความช่วยเหลือ ที่ก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงัน ทรงพลัง และถูกจังหวะเวลาอย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อความเงียบเปิดทางให้เกิดการเคลื่อนไหว สิ่งที่ปรากฏออกมาจึงไม่ใช่แค่พร แต่มันคือความช่วยเหลือ และไม่ใช่ความช่วยเหลือแบบทั่วไป แต่เป็นในแบบที่ทำให้คุณต้องตกตะลึง จนทำให้คุณต้องเขียนบทใหม่ให้กับทุกสิ่งที่คุณเคยรู้จักในเรื่อง ช่วงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ ความช่วยเหลือนั้นจะมาอย่างเงียบเชียบ ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นสายลมที่เข้ามาเปลี่ยนบรรยากาศ แต่การที่จะใช้สิ่งนี้ได้เป็นอย่างดี คุณต้องทำความเข้าใจก่อนว่ามันคืออะไร และอะไรคือสิ่งที่ไม่ใช่ ความช่วยเหลือไม่ใช่ความโชคดี มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันไม่ใช่ผลที่มาจากสถานะทางสังคม หรือความพยายาม ความช่วยเหลือคือเงื้อมือที่จงใจของจักรวาล เพื่อช่วยคุณได้ในสิ่งที่จำเพาะเจาะจง เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งที่ไกลเกินกว่า ความพยายามเพียงอย่างเดียวจะสร้างขึ้นมาได้ ความช่วยเหลือตอบสนองต่อความสอดคล้อง ไม่ใช่ความทะเยอทะยาน มันขับเคลื่อนด้วยจุดมุ่งหมาย ไม่ใช่แรงกดดัน คุณไม่สามารถสร้างขึ้นมาได้ คุณไม่สามารถเสแสร้งหาหนทางไปสู่มันได้ มันมาถึงเมื่อท่วงท่าทางจิตวิญญาณของคุณมีความสอดคล้องกับจังหวะของจักรวาล นั่นคือเหตุผลที่ความช่วยเหลือมักจะเกิดขึ้นกับคนที่อยู่เบื้องหลัง ผู้ที่รับใช้อย่างเงียบๆ ผู้ให้ด้วยความซื่อสัตย์และยืนหยัดมั่นคง แม้ไม่ได้รับเสียงปรบมือ คนเหล่านี้คือคนที่จักรวาลสามารถไว้วางใจได้ เพราะด้วยความช่วยเหลือ แม้อาจดูเหมือนเป็นของขวัญ แต่มันก็ยังรอคอยอยู่ และหากรากฐานของคุณยังคงไม่พร้อม สิ่งที่ดูเหมือนพรอาจพังทลายลงและกลายมาเป็นภาระ หลายคนไล่ตามการมองเห็น หวังว่าจะถูกมองเห็น เพื่อที่พวกเขาจะได้รับการคัดเลือก แต่ความช่วยเหลือที่แท้จริง ไม่จำเป็นต้องมีแสงสปอตไลท์ แต่มันจะนำแสงสว่างมาเอง เมื่อจักรวาลตัดสินใจที่จะช่วยเหลือคุณ มันจะทำให้ชื่อของคุณถูกเอ่ย ในห้องที่คุณไม่เคยเข้าไป กับคนที่คุณไม่เคยพบเจอมาก่อน แล้วทันใดนั้น connection ก็ก่อตัวขึ้น ประตูเปิดออก และโอกาสที่คุณไม่เคยไขว่คว้าได้ ก็ปรากฏขึ้นที่แทบเท้าของคุณ ไม่ใช่เพราะคุณควบคุมระบบได้ แต่เป็นเพราะจักรวาลได้ข้ามระบบไปโดยสิ้นเชิง ความช่วยเหลือไม่ได้ถูกผูกมัดไว้ด้วยตรรกะ แต่มันบิดเบือนตรรกะ มันข้ามธรรมเนียมปฏิบัติ และทำให้ผู้พบเห็นสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น และทำไมมันถึงได้เกิดขึ้น แต่ความช่วยเหลือไม่เคยเกิดขึ้นโดยบังเอิญ มันอาจเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน แต่ไม่เคยเกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ มันเลือกสรรและแสวงหาพาหนะ ไม่ใช่คนที่ได้รับความชื่นชมมากกว่าใครๆ คุณไม่ได้รับความช่วยเหลือเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง คุณได้รับความช่วยเหลือ เพราะคุณเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่กว่า ที่จักรวาลกำลังขีดเขียนอยู่ เมื่อความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาถึง มันจะเรียกร้องมากกว่าการเฉลิมฉลอง แต่มันเรียกร้องการดูแลรักษาเอาไว้ คุณสามารถอดทนกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนได้หรือไม่ คุณสามารถแบกรับมันด้วยพระคุณได้หรือไม่ คุณยังสามารถเลือกที่จะซื่อสัตย์ได้หรือไม่ เมื่อความช่วยเหลือได้ถูกทำให้เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาคุณ เพราะจักรวาลไม่ได้ทำให้คุณตกตะลึงด้วยความช่วยเหลือ เพื่อให้อัตตาของคุณพองตัวใหญ่ขึ้น มันทำให้คุณตกตะลึงเพื่อปลุกจุดมุ่งหมายของคุณขึ้นมา ดังนั้นหากคุณรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่อยู่เหนือตัวคุณกำลังก่อตัวขึ้น หากจิตวิญญาณของคุณกำลังถูกสั่นคลอนด้วยความรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงกำลังใกล้เข้ามา อย่าหนีไปจากมัน แต่จงเตรียมตัวให้พร้อม ธรรมชาติของความช่วยเหลือคือ มันไม่เคยถามว่าคุณสบายใจไหม แต่มันถามว่าคุณมีความสอดคล้องอยู่หรือไม่ และเมื่อมันมาถึง มันจะมาอย่างรวดเร็ว หนักหน่วง และไม่อาจปฏิเสธได้ ไม่ใช่เพราะคุณบังคับ แต่เพราะคุณเตรียมพร้อมสำหรับมัน ความตกตะลึงกำลังมาถึง ไม่ใช่เพื่อทำร้าย แต่เพื่อยกระดับ และเมื่อมันเกิดขึ้น คุณจะตระหนักว่าทุกสิ่งที่คุณสูญเสีย ทุกสิ่งที่คุณเคยอดทน ทุกสิ่งที่คุณเคยรอคอย กำลังปูทางให้ช่วงเวลาแห่งความช่วยเหลือนี้มาถึงคุณ เมื่อความช่วยเหลือมาเยือน มันจะไม่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ สิ่งที่คนอื่นมองว่าเป็นปาฏิหาริย์ แต่แท้จริงแล้วคือภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังเกิดขึ้น จักรวาลไม่ได้ทำให้คุณตกตะลึงด้วยความช่วยเหลือ เพียงเพื่อทำให้ชีวิตของคุณสะดวกสบายขึ้น มันทำเช่นนั้นเพื่อทำให้ชีวิตมีความหมายมากยิ่งขึ้น ความช่วยเหลือมาพร้อมกับทิศทาง มันเคลื่อนผ่านตัวคุณ ไม่ใช่แค่มาหาคุณ และเมื่อมันมาถึง มันก็มาพร้อมกับคำถามที่เงียบงัน แต่ชัดเจน คุณจะทำอย่างไรกับสิ่งที่คุณได้รับ เพราะมาตรวัดที่แท้จริงของความช่วยเหลือ ไม่ได้อยู่ที่ว่ามันช่วยยกระดับคุณขึ้นสูงแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่ามันทำให้คุณเอื้อมออกไปได้กว้างไกลมากเพียงใด คุณไม่ได้ถูกเลือกเพียงเพื่อรับพร คุณถูกเลือกให้รับพร เพราะจักรวาลกำลังยกคุณขึ้น เพื่อให้คุณยกระดับ มันจะเติมเต็มถ้วยของคุณจนล้น ไม่ใช่ล้นไปสู่ความว่างเปล่า แต่ไปสู่ชีวิต ไปสู่มรดก ไปสู่พื้นที่ที่ต้องการแสงสว่าง จังหวะของความช่วยเหลือที่แท้จริง มันจะทวีคูณขึ้นเมื่อถูกแบ่งปัน คุณไม่ได้ตกตะลึงกับความช่วยเหลือ เพื่อที่จะกักตุนไว้อย่างเงียบๆ แต่คุณได้รับความไว้วางใจ เพื่อให้สร้างผลกระทบออกไป เช่นเดียวกับสายน้ำ ความช่วยเหลือไม่เคยถูกสร้างมาเพื่อความนิ่งเฉย แต่มันถูกสร้างขึ้นเพื่อความเคลื่อนไหว ไหลริน และหล่อเลี้ยงทุกสิ่งที่มันสัมผัส ตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา ผู้ที่แบกรับความช่วยเหลือจากพระเจ้าเข้าใจรูปแบบนี้ดี เอสเธอร์ไม่ได้ขึ้นสู่วังเพื่อความหรูหรา เธอลุกขึ้นเพื่อประชาชน โจเซฟไม่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้มีอำนาจเพื่อสะสมความสะดวกสบาย เขาได้ถูกจัดวางตำแหน่งเพื่อช่วยเหลือประเทศชาติ แม้แต่พระเยซูผู้ทรงเป็นศูนย์รวมแห่งความช่วยเหลือ ก็ยังสละชีวิตทั้งหมดของพระองค์เพื่อการเยียวยาผู้อื่น ความช่วยเหลือหลั่งไหลไปสู่การรับใช้เสมอ และหากจักรวาลกำลังจะทำให้คุณตกตะลึงด้วยสิ่งนี้ ก็เพราะจักรวาลรู้ว่าคุณพร้อมที่จะรับใช้กับมัน พร้อมที่จะเข้าไปในพื้นที่ที่เคยปิดเอาไว้ พร้อมที่จะพูดเมื่อความเงียบได้ครอบงำ พร้อมที่จะถ่ายเท สิ่งที่ถูกเทไว้ในตัวคุณออกมา แต่จุดมุ่งหมายไม่ได้มาโดยปราศจากความรับผิดชอบ ความตกตะลึงจากความช่วยเหลืออาจนำมาซึ่งความสนใจบางเรื่องอย่างฉับพลัน ความมั่งคั่ง อิทธิพล หรือการถูกมองเห็นโดยผู้อื่นอย่างไม่คาดคิด แต่หากหัวใจของคุณยังคงแน่วแน่ คุณจะเข้าใจว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณ แต่มันเกี่ยวกับสิ่งที่กำลังหลั่งไหลผ่านตัวคุณ ทุกความก้าวหน้าที่คุณได้รับ จะกลายเป็นความหวังของคนอื่น ทุกประตูที่เปิดให้คุณ จะกลายเป็นเส้นทางที่คนอื่นสามารถก้าวเดินเข้ามาได้ นั่นคือวิถีที่จักรวาลดำเนินไปอย่างมีกลยุทธ์ สืบทอดต่อกันมาและโดยเจตนา คุณกำลังได้รับบางสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์และมีพันธกิจ ดังนั้น หากคุณได้อธิษฐานขอความช่วยเหลือ จงถามตัวเองว่า คุณจะทำอย่างไรเมื่อมันมาถึงจริงๆ คุณจะนำมันไปไว้ที่ไหน ใครจะได้รับผลประโยชน์จากมันนอกจากตัวคุณ และเมื่อความตกตะลึงมาถึง มันจะมาพร้อมกับสิ่งที่มากกว่าพร มันจะมาพร้อมกับเสียงเพลียก อันเป็นความรับผิดชอบอันศักดิ์สิทธิ์ ที่จะสะท้อนพระคุณที่ได้เลือกคุณออกมา เพื่อรับภาระด้วยจุดมุ่งหมาย ด้วยความกตัญญู และจงอย่าลืม ความช่วยเหลือนั้นไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่มันคือจุดเริ่มต้นของงานที่ยิ่งใหญ่ที่จักรวาลพร้อมจะทำผ่านทางคุณ จุดมุ่งหมายมักจะนำพาคุณไปสู่ความกดดัน และในยามที่คุณคิดว่าคุณได้ปรับใจให้ตรงกันแล้ว เมื่อคุณยอมรับภาระอันหนักอึ้งด้วยความเคารพ ชีวิตอาจดูเหมือนโต้กลับให้หนักยิ่งกว่าเดิม ซึ่งนั่นไม่ใช่ความล้มเหลว แต่นั่นคือแรงเสียดทานก่อนการปลดปล่อย ยิ่งคุณเข้าใกล้ความช่วยเหลืออันล้นหลามของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากเพียงใด การต่อต้านก็จะยิ่งส่งเสียงดังมากขึ้นเท่านั้น มันไม่ได้เกิดขึ้นด้วยความบังเอิญ ศัตรูไม่ได้ต่อสู้กับความว่างเปล่า เขาต่อสู้กับสิ่งที่คุกคามอำนาจของตนเอง และการก้าวข้ามสิ่งนั้นไป กลายเป็นการคุกคามความมืดมิด นั่นคือเหตุผลที่ฝ่ายตรงข้ามทวีความรุนแรงขึ้น นั่นเป็นเหตุผลที่คุณรู้สึกเหมือน ทุกอย่างกำลังโจมตีเข้ามาพร้อมกัน เพราะช่วงเวลาก่อนเกิดปาฏิหาริย์มักจะมีน้ำหนักมากที่สุดเสมอ ความช่วยเหลือกำลังจะมาถึง แต่ไม่ใช่อย่างเงียบเชียบ มันจะมาเหมือนสายฟ้าฟาดบนท้องฟ้าที่แจ่มใส เหมือนคำตอบในห้องที่เงียบสงัดมานานเกินไป แรงกดดันที่คุณรู้สึกเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าพื้นดินที่อยู่เบื้องล่างคุณกำลังเปลี่ยนแปลง มีบางสิ่งกำลังเปิดออก จักรวาลกำลังยืดคุณออกไป ไม่ใช่เพื่อทำลายคุณ แต่เพื่อขยายขีดความสามารถของคุณ คุณไม่ได้ถูกบดขยี้ คุณกำลังถูกแกะสลัก คุณกำลังถูกสร้างขึ้น เพื่อรองรับสิ่งที่กำลังจะมาถึง การก้าวข้ามบางสิ่ง ไม่ได้ส่งเสียงกระซิบอย่างช้าๆเข้ามาเสมอไป บางครั้งมันก็พังทลายลงมาอย่างไม่คาดคิด และไม่อาจปฏิเสธได้ เพราะจังหวะเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ค่อยเป็นค่อยไป แต่มันแม่นยำ และเมื่อถึงเวลา มันจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสะดวกของคุณ มันมาถึงเพราะคุณพร้อมแล้ว แม้คุณจะไม่รู้สึกตัวก็ตามที แต่ความพร้อมในโลกแห่งจักรวาลไม่ได้หมายถึงภาวะที่สมบูรณ์แบบ มันเกี่ยวกับท่าทางที่แน่วแน่ ความคาดหวังคือท่าทางแห่งการก้าวข้ามสิ่งเหล่านั้น คุณจำต้องเชื่อในยามที่รู้สึกไร้ค่า คุณต้องยืนหยัดแม้ในยามที่พื้นดินดูไม่มั่นคง การบ่นเป็นสิ่งที่ปิดกั้น สิ่งที่การขอบคุณได้เปิดเอาไว้ ความสงสัยจะชะลอสิ่งที่ความไว้วางใจให้เข้ามาใกล้ จักรวาลเคลื่อนเข้าสู่หัวใจที่ยังคงเชื่อมั่นผ่านความขัดแย้ง ความสามารถของคุณที่จะพูดว่า ฉันยังคงเชื่อใจคุณ ท่ามกลางความเงียบงัน คือสิ่งที่ทำให้การรอคอยกลายเป็นความสอดคล้อง การก้าวข้ามนั้นแทบจะไม่แสดงออกมา แต่มันมักตอบสนองต่อความสม่ำเสมอ มันจะค้นหาผู้ที่ยังคงยึดมั่น แม้พวกเขาจะมีเหตุผลมากมายที่จะยอมแพ้ ดังนั้น หากคุณรู้สึกว่ามันทานทนไม่ได้ หากคุณเกือบที่จะทนไม่ได้แล้ว หากคุณกระซิบว่าฉันทำแบบนี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว นั่นคือคุณได้เข้ามาใกล้กว่าที่คิด หลายคนหยุดไปหนึ่งก้าวก่อนที่ประตูจะเปิดออก อย่าทำแบบนั้น จงหายใจต่อไป อธิษฐานต่อไป ก้าวเดินต่อไป จักรวาลไม่ได้หลงลืมคุณ มันเพียงแค่รอคอยช่วงเวลาอันแม่นยำนี้ เพื่อให้คุณตกตะลึงด้วยความเมตตา นั่นจะไม่เพียงแค่เปลี่ยนสถานการณ์ของคุณ แต่มันจะเปลี่ยนเรื่องราวของคุณ สิ่งที่เคยรู้สึกเหมือนเป็นความล่าช้า จะถูกเปิดเผยว่าเป็นการออกแบบ และเมื่อมันมาถึง คุณจะเข้าใจว่าทำไมมันต้องเกิดขึ้นแบบนี้ ความช่วยเหลือไม่ได้มาบนเข็มนาฬิกาของคุณ แต่มันมาด้วยความตั้งใจ และจุดมุ่งหมายนั้นคือตอนนี้ คุณไม่เคยถูกลืม คุณกำลังถูกขัดเกลา ทุกย่างก้าว ทุกความเงียบงัน ทุกอุปสรรคที่ดูเหมือนกำลังเกิดขึ้น กำลังนำไปสู่ช่วงเวลานี้ จักรวาลไม่ได้อยู่อย่างนิ่งเฉย แต่กำลังรังสรรค์สิ่งที่ถูกออกแบบมาเฉพาะตน ความช่วยเหลือที่เหมาะกับอนาคตของคุณไม่ใช่ในอดีต และตอนนี้คุณกำลังยืนอยู่ที่มีความใกล้ต่อการเปิดตัวมากๆแล้ว จักรวาลกำลังสร้างความตกตะลึงให้กับคุณด้วยความช่วยเหลือ ไม่ใช่เพราะคุณสมควรได้รับมัน แต่เพราะคุณสอดคล้อง จงเปิดใจ จงซื่อสัตย์ เพราะสิ่งที่กำลังจะมาถึง จะไม่เพียงแต่อวยพรชีวิตของคุณเท่านั้น มันจะนิยามชีวิตของคุณขึ้นมาใหม่ และเมื่อมันมาถึง คุณจะรู้ว่านี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่คือความช่วยเหลือ นี่คือช่วงเวลาที่จักรวาลทำให้สิ่งที่มันเคยวางแผนไว้ให้ปรากฏชัด จักรวาลกำลังจะสร้างความตกตะลึงให้กับคุณด้วยความช่วยเหลืออย่างแท้จริง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนจบ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ที่ช่อง Book for Life แห่งนี้ วันนี้สวัสดีครับ